จะดีชั่วตัวเราเท่านั้นสร้างบุญติดตามกรรมติดตนทุกหนแห่งกราบสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักวันนี้มาพบเจอกับผมเช่นเคยครับรายการอำนาจกับพระเครื่องและเรื่องเล่ารายการนี้มีแต่สาระดีๆมาแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะจ๊ะ สำหรับใครที่แวะเวียนเข้ามาดูผมนะครับยังไงดูแล้วชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันน้องจะได้มีกำลังใจในการทำตำหนิพระมาแบ่งปันพี่น้องต่อไปนะ ทีนี้เรามาพูดถึงเหรียญสายเหนียวดีกว่า วันนี้เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งที่ เป็นเหรียญดีพิธีใหญ่หายากแล้วในปัจจุบัน นั่นก็คือเหรียญของหลวงพ่อสาริโขหรือพระอาจารย์สมภพนะ สร้างขึ้นมาในปีพ.ศ. 2514 สำหรับเหรียญรุ่นนี้นี่ปลุกเสกพิธีใหญ่มากนะฮะเข้าพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยวันที่ 29 กรกฎาคม พ.ศ. 2514 โดยจะมีเกจิทั่วประเทศมาร่วมกันอธิษฐานจิต อาทิเช่นพระอาจารย์ชิดวัดเขาเต่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หลวงพ่อทิวัดป่าเลไลสุวรรณ จังหวัดสุพรรณบุรีแหมลิ้นกระดกไม่ทัน หลวงพ่อกุหลาบ วัดใหญ่สว่างอารมณ์มานะแล้วก็หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีหลวงพ่อเจริญวัดทองนพคุณนะครับพ่อพิงวัดโบสถ์โกงธนู <coughs> พ่อโอดวัดจันเสนพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตปู่เทียมวัดกษัตริย์พ่อมิวัดสิงห์พ่อคงวัดวังสัมปรสพ่อปีบวัดลานหอย หลวงพ่อทบวัดชนแดนพ่อชื้นวัดตำหนักเหนือนะครับพระครูเมธีสรานุวัฒน์นะครับวัดมหาธาตุพ่อกี่วัดหูช้างไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะ <laughs> หลวงปู่จันทร์วัดสะเกตนะครับพ่อสันวัดท่าอิฐพ่อนอวัดกลางท่าเรือพ่อเนื่องวัดจุฬามณี นะครับพ่อจันทร์วัดโสธรพ่อสิงห์วัดกัลยาณิมิตรแล้วก็หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับวันนี้ถ้าพูดผิดพูดถูกกราบประทานโทษทีนะตื่นเต้นนะฮะเจ้าหนี้จะมาทวงนะ <laughs> ทวงอะไรอำนาจทวงหนี้แหละพี่น้องเลยตื่นเต้นไปหน่อย สำหรับวิธีการดูง่ายๆสำหรับเหรียญของหลวงพ่อวัดสาลีโขเนี่ย เหรียญรุ่นนี้มีเก๊ไหมบางคนเคยถามมันมีนะครับแต่พี่น้องต้องไปศึกษาดู ปกติไลฟ์สดของผมแล้วก็คลิปวิดีโอของผมเนี่ยจะไม่ค่อยบอก วิธีการดูมากนักจะไม่บอกตำหนิหรอกแต่ผมบอกจุดจ่ายเงินที่เบอร์ตัดเลยพี่น้องสังเกตดีๆเดี๋ยวผมเทียบ2เบอร์ตัดให้ดู จะได้ไม่ต้องงงอะไรมากนะ เวลาผมเอาไว้สังเกตเองเนี่ย พี่น้องสังเกตดีๆนะเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู นะครับ เดี๋ยวเทียบให้ชัดเจนก่อน เล็บดำยังเลืออำนาจแหมกราบประทานโทษทีนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งชัดเจนแล้ว พี่น้องเห็น ดอกไม้ไหมเนี่ยไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดอกไม้เนี่ย บริเวณปลายดอกไม้เนี่ยมันจะมีแท่งนูนๆสุดขอบอยู่หนึ่งแท่งตรงกันเปี้ยเลย จุดที่สอง หน้าคำว่าหลวงพ่อนะครับตรงหอหีบพอดีเลย ถ้าพี่น้องสังเกตดีๆเนี่ยมันจะมีแท่งเล็กๆนะครับหนึ่งแท่งตรงกันเปี้ยเลยเห็นไหมเนี่ย เท่ากับมันจะมีสองแท่ง อยู่หน้าหอหีบหนึ่งแท่งแล้วก็ตรงดอกไม้อีกหนึ่งแท่ง เห็นไหมเนี่ย ตรงกันอยู่นะครับ นี่แต่ถ้าพี่น้องยังไม่มั่นใจนะครับแค่นี้มันยังไม่เพียงพอใช่ไหมเดี๋ยวผมแถมให้นะฮะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ พี่น้องพลิกมาดูฝั่ง ด้านขวามือเลยเหนือศีรษะ เหนือบริเวณหูหลวงปู่มานิดนึงเนี่ย มันจะมีแท่งโนนๆหนึ่งแท่งนะครับสุดขอบเลย เนี่ยบริเวณตรงเนี้ย แล้วพลิกดูที่เบอร์ตัดเห็นไหม บางอันมันก็จะติดชัดหน่อยถ้าเป็นตัดแรกๆนะครับบางอันก็ติดไม่ชัดอันบนเนี่ยติดไม่ค่อยชัดแต่อันล่างเนี่ยติดชัดเจนเลยเห็นไหมมันจะเป็นแท่งสุดขอบเหรียญ ส่วนเบอร์ตัดทั่วไปมันก็จะเป็น ตัดแตกครึ่งหนึ่งนะละเอียดหยาบทั่วไปนะครับเนี่ยวิธีการดูง่ายๆนะครับของเหรียญพระอาจารย์ สมภพหรือหลวงพ่อวัดศรีหลวงพ่อวัดสาริโขแหมวันนี้พูดไม่ค่อยถูกเลยนะฮะกราบทานโทษทีนะ ระวังให้ดีนะบางทีไปเจอแจ็คพอตนะบางคนคิดจะไปเสี่ยงดวงเอง ดูดีๆมันเป็นเหรียญที่ถอดออกมาคล้ายๆกันเนี่ยแหละ นะครับแต่จะมีเหรียญหนึ่งเก๊เหรียญหนึ่งแท้ <laughs> ระวังให้ดีแล้วกันหลบน้ำลายอาจไปตายเพราะน้ำร้อนก็ได้ นี่เลย ผมจะบอกเทคนิคง่ายๆพี่น้องสังเกตดูด้านหลังนะครับ เห็นไหม ถ้าเป็นเหรียญไม่ดีเนี่ย พื้นผิวมันจะยุบตัวลงไปเป็นแอ่งกระทะเลยตัวสิงจะยุบตัวลงไป แต่ถ้าเป็นเหรียญแท้เนี่ย ตัวสิงมันจะนูนขึ้นมาจาก ตัวสิงมันจะนูนขึ้นมาจาก พื้นของผิวเหรียญ นะครับอย่าให้มันยุบเป็นแอ่งกระทะแล้วกันสังเกตจุดแรกเลยนะครับ เห็นไหมตัวสิงมันจะนูนเหนือพื้นเลยแต่ถ้าเป็นอันนี้มันจะยุบลงไปตามพื้นเหรียญ นะครับส่วนรายละเอียดทั่วไปของหน้าเหรียญนะพี่น้องครับก็ ตาเป็นตาหูเป็นหูเส้นผมเป็นเส้นผมนะพี่น้องดูนี่ การแกะพิมพ์นี่ถือว่าคมมากนะครับ เหรียญจะไม่มีความบวมเลยนะแต่ถ้าเป็นเหรียญไม่ดีเนี่ยมันบวมแน่นอนล่ะ เท่าที่ผมเจอเห็นไหมเหรียญจะบวมแอ่นออกมานะครับ และการแกะเนี่ย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแกะถือว่าใช้ได้อยู่แต่ยังไม่คือ เกือบจะเหมือนแล้วอีกนิดหน่อย นะครับเทียบสอง สองเหรียญให้ดูเลยโอเคเนาะวันนี้ก็พูดผิดพูดถูกกราบประทานโทษพี่น้องด้วย ใครดูเข้าใจดูแล้วชื่นชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ไม่ใช่เหรียญซ้ายแท้นะเหรียญซ้ายนี่เกนะ <laughs> เหรียญขวาเนี่ยแท้นะเฮ้ออ่ะหมดเวลาหน้าแล้วขอบพระคุณทุกท่านมากเลยที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟัง นะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ